เราจะมาดูการใช้ Excel นะครับ Microsoft Excel นะคราวนี้เราก็เริ่มเปิดนะครับกดเข้าไปนะครับมันก็ขึ้นหน้าตาลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับคราวนี้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการ blank นะครับ workbook ก็คือกดตัวนี้ นะครับน้องอาจจะกด double click ก็ได้หรือกด open ก็ได้นะครับคราวนี้เพื่อให้เห็นได้ชัดเนาะผมก็จะขยายมันขึ้นมานะครับเราสามารถกำหนดฟอนต์ตรงนี้ได้นะครับกำหนดขนาดของฟอนต์ตรงนี้ได้ นักเรียนสามารถเลือกได้ คราวนี้ สิ่งที่จะสอนก็คือวิธีการใช้ Excel แล้วก็การเขียนกราฟ จาก Excel คราวนี้เราสามารถตั้งชื่อของ นะครับตรงนี้ก็คือเซลล์ของ Excel นะครับ ถ้าเรานับ A B C D ตรงนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าคอลัมน์ นะครับ1 2 3เองที่เขาเรียกว่าแถวหรือ row นะครับ คราวนี้เวลาเราใช้งานมันเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องใส่ก็คือสมมติว่าเราทดลองนะครับเวลาเราทดลองอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันจะมีตัวแปรที่เรียกว่าตัวแปรตามแล้วก็ตัวแปรอิสระ นะครับโดยปกติเวลาเราพลอตกราฟ ตัวแปรอิสระเนี่ยมักจะเป็นแกน x นะครับแล้วก็ตัวแปรตามเนี่ยจะเป็นแกน y นะครับก็คือเป็นคู่อันดับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมี x กับ y นะครับเป็นอย่างน้อยนะครับคราวนี้ถ้าเรามาดูสมมติผมใส่ข้อมูลสมมติผมบอกว่า คอลัมน์ A เนี่ยผมต้องการ ให้มันเป็นความเร็ว นะครับเวลาเราใส่ข้อมูลลงไปพวกนี้เราต้องใส่หน่วยด้วยนะครับก็คือเมตรต่อวินาที สมมุตินะครับเราสามารถลาก ให้คอลัมน์เราใหญ่ขึ้นถ้าช่องมันไม่พอ นะครับ ให้เราเห็นให้ครบ แล้วเราสามารถบอกว่าความเร็วเราเนี่ยเป็นฟังก์ชัน ของ เวลา นะครับตอนนี้ก็คือเวลา นะครับเราอาจจะบอกว่าเป็นวินาทีก็ได้หรือเราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ นะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกันเนาะนะครับเราจะให้เป็นวินาทีก็คือ second นะครับคราวนี้ผมสามารถใส่ข้อมูลเข้าไปเช่นผมบอกว่าที่เวลา นะครับที่เวลา1นะครับ ความเร็วเนี่ยเรามีค่า 0.5 นะครับเราก็ใส่ได้ นะครับสมมติผมใส่ลงไปเวลา2นะครับความเร็วผมมีค่า 0.9 นะครับที่เวลา3นะครับคราวนี้เราเห็นว่า1 2 3นี่มันเรียงแถวกันเนาะเราสามารถเลือก นะครับ2คอลัมน์2โรก็ได้นะครับแล้วเราสามารถลากลงมานะครับมันก็จะเลขก็จะไล่เรียง1 3 3 4 5 6นะครับแค่2ตัวก็พอโดยที่ระยะห่างก็คือ1ช่องไฟก็คือ1นะครับเราเลือกออกมาอย่างนี้ได้นะครับสมมตินี่คือคู่อันดับของเรานะครับนี่คือคู่อันดับของเรา นะครับถ้าตัวเวลาเนี่ยเป็น ตัวแปรอิสระนะครับก็คือเรารันเวลาไปเรื่อยๆนะครับส่วนความเร็วที่เราได้เนี่ยพูดง่ายๆตอนนี้เรากำลังวัดวัตถุณเวลาใดๆ นะครับความเร็วเราได้ค่านี้นะครับนี่เราก็ไปดูต่อ คราวนี้เราต้องการที่จะเขียนกราฟระหว่างความเร็วกับเวลานะครับเราก็ลากข้อมูลนะเอาเฉพาะข้อมูลก็พอ นะครับคราวนี้เราก็บอกว่า insert นะครับคราวนี้ insert เนี่ยเราก็ insert เราจะเลือก xy scatter เห็นไหมครับตรงนี้ นะครับผมก็จะกดเข้าไปแล้วผมก็เลือก ตัวนี้นะครับไม่ต้องไปเลือกเป็นเส้นนะครับเดี๋ยวเส้นจะมาทีหลังเราเลือกที่เป็นจุดข้อมูลก่อน นะครับเราก็กดเข้าไปคราวนี้สิ่งที่ เราได้มาเนี่ย ก็คือกราฟ ที่เกิดจากข้อมูล2ชุดนี้ นะครับโดยที่ถ้าเราดูเนี่ยแกน x เราเนี่ย จะเป็น 0 0.5 1 1.5 2 2.5 นะครับซึ่งแบ่งชัดเจน นะครับ แกน x เราตรงนี้ก็คือ ตัวนี้ นะครับก็คือแถวนี้ ขณะที่แกน y เราเนี่ยก็คือไปถึง10เห็นไหมครับ ไปถึง10ก็คือตัวนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความต้องการของเราเนี่ยเราต้องการให้เวลาเนี่ย เป็น นะครับแกน x เพราะว่าเวลาเนี่ยเป็นตัวแปรอิสระขณะที่ ความเร็วเนี่ยเป็นตัวแปร ตาม นะครับเพราะตรงนี้กราฟนี้ผิดแน่ๆนะครับเราต้องการสลับครับจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการที่ง่ายที่สุดคือเราเขียนเวลาก่อนก็ได้เราสามารถสลับ คอลัมน์นี้กับคอลัมน์นี้ก็ได้เราสามารถเลือกไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาคอลัมน์นี้ B เนี่ยไปอยู่ ด้านหน้านะครับเอา A มาอยู่ที่ B แทนสลับที่กันนะแต่ตรงนี้เราไม่มีความจำเป็นเนาะนะครับมันทำยังไงก็ได้มันคือคอมพิวเตอร์ นะครับเราก็บอกว่าเราสามารถเลือก select ข้อมูลได้ select data นะครับกดเมาส์ขวาครับเมื่อกี้ผมกดเมาส์ขวา นะครับทีนี้เราก็มาดูพอเรากดเมาส์ขวาปุ๊บเราก็จะเห็นว่าอ๋อโอเคตรงนี้เราสามารถตั้งชื่อกราฟเราได้ด้วยเราใส่ว่าความเร็ว velocity นะครับ เทียบกับใครครับ versus กับ time ก็คือเวลา นะครับขณะที่แกน x ของเราเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เราสามารถกดปุ่มสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับกดเข้าไป นะครับเราสามารถเลือกข้อมูลแนวแกน x ได้ครับเราสามารถเลือกตัวนี้ได้ ซึ่งเราไม่ต้องการเนาะเราต้องการแกน x แกน x คือตัวนี้นะครับเราเลือกตัวนี้แทน นะพอเลือกเสร็จปุ๊บเรากด นะครับคราวนี้เราเลือกแกน y ครับแกน y คือความเร็วครับตรงนี้ เลือกความเร็ว ก็กดปุ๊บนะครับเราก็จะได้ข้อมูลออกมานะครับตัวอื่นก็ไม่ต้องไปกังวล นะครับเราก็กดคลิก สังเกตเห็นไหมครับว่าข้อมูลมันเปลี่ยนไป นะครับข้อมูลมันเปลี่ยนไปตอนนี้แกน x ของเราก็คือเวลาละนะครับ0ถึง10นะครับส่วนแกน y เราเนี่ยก็คือเป็นความเร็วนะครับจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เนี่ย เรายังไม่มีชื่อว่าแกน x คืออะไรแกน y คืออะไรซึ่งทุกครั้งเนี่ยเวลาเราทำเขียนกราฟเนี่ยนะครับพอเราใส่ข้อมูลเสร็จปุ๊บสิ่งที่สำคัญคือเราต้องใส่ชื่อให้แกน x แล้วก็ใส่ชื่อให้แกน y นะครับตอนนี้ผมกดเข้าไปปุ๊บเราอาจจะดับเบิลคลิกก็ได้นะครับมันก็จะขึ้น นะครับแบบนี้ เราก็สามารถเลือกไปที่ นะครับ label ได้ว่า label ควรจะอยู่ตรงไหน นะครับ พอเราเลือก label ได้ปุ๊บเนี่ย เมื่อกี้เราก็เลือกไปแล้วเนาะ exit axis option นะครับ axis option นะครับเราก็เลือกได้หลายอย่างอยู่ นะครับเราสามารถเลือกใส่สีใส่อะไรได้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ก็คือกราฟ เราสามารถเลือก tick option ว่านะครับ ข้อมูลแกน x เราเนี่ยนะครับขอบเขตเราศูนย์สุดคือ0นะ เริ่มต้นที่0นะครับ แล้วก็จบที่ 12 เราสามารถเปลี่ยนเป็น 10 ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่ากราฟเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มต้นที่ 10 แต่เนื่องจากว่าข้อมูลเราเป็นไปจบที่ 10 การให้มันไปนะครับไป maximum หรือค่าสูงสุดของแกน x เนี่ยเป็น 10 เนี่ย มันก็ไม่เหมาะสมนะครับ มันควรจะเป็น 12 นะครับ อย่างน้อยก็คือข้อมูลมันก็จะอยู่ในกราฟทั้งหมด ไม่ได้ไปอยู่ที่ขอบกราฟนะครับ คราวนี้หน่วยนะครับ หน่วย unit นะครับ major ก็คือ 2 นะครับ minor ก็คือ 0.4 นะครับอันนี้ก็คือ 0 นะครับ 2 4 6 8 ก็คือข้ามก็คือ major ก็คือระยะระหว่างแกน x เนี่ยหลักๆก็คือ 2 นะครับ ส่วนข้างในย่อยๆเนี่ยนะครับไอ้ 0.4 ก็คือย่อยๆที่อยู่ข้างในนะครับ ซึ่งเราไม่ได้ลากเส้นเอาไว้ นะครับ ผมเข้าใจว่าเราสามารถโชว์ได้นะครับว่าไอ้เส้นข้างในเนี่ย มัน กดไปที่ติ๊กนะครับ major type นะครับ เราให้มัน inside นะครับ minor ก็คือ inside เหมือนกันนะเห็นไหมครับ พอเรากด minor ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นนะครับระยะห่างระหว่างตรงนี้เนี่ย นะครับก็คือ 0.4 นะครับ 0.4 ก็คือ 0 เส้นแรกก็คือ 0.4 0.8 นะครับ 1.2 นะครับแล้วก็ไล่ไปไปถึง 2 นะครับไล่ไป นะครับก็คือแต่ละเส้นเล็กๆ ตรงนี้ก็คือ 0.4 นะครับ 0.4 นะครับ ก็คือมีทั้งหมดนะครับ 4 เส้นตรงนี้ 1 2 3 4 นะครับแล้วก็มี 5 ช่องนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับก็คือเอา 0.4 คูณ 5 ก็ได้ 2 พอดีก็คือ 0 ไม่ถึง 2 นะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ เข้าใจคำว่า minor กับ major นะครับ major ก็คือไอ้หลักตรงเนี้ย10 8 นะครับ ก็คือแต่ละอันเนี่ยต่างกัน 2 นะครับ ก็คือ 8 10 12 ส่วน minor เนี่ยก็คือเส้นเล็กๆข้างล่าง เมื่อกี้มันไม่ได้โชว์ไว้นะครับ ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้ด้วยการกดไปที่ติ๊กนะครับ ไอ้เส้นเล็กๆพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าติ๊กนะครับ tick marks เราสามารถโชว์นะครับ ว่าไอ้ tick mark เนี่ยสามารถอยู่ข้างในอยู่ข้างนอกได้นะครับ เราสามารถทำให้มัน cross ก็ได้เห็นไหมครับ พอ cross ปุ๊บมันก็จะข้ามออกมานะครับไอ้ minor เราก็ทำให้มัน cross ได้นะครับ พอ cross ปุ๊บเห็นไหมครับว่ามันจะข้ามออกมา อันนี้แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่ความสวยงามแล้วแต่เราชอบทำนองเดียวกันเราสามารถทำได้กับแกน y นะพอเราคลิกแกน y ปุ๊บสังเกตว่าค่ามันก็เปลี่ยน นะครับ 4.5 ถือว่าเหมาะสม ถ้าเราไม่ชอบเราอาจจะเปลี่ยนเป็น 5 ก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็น 5 ปุ๊บมันก็เลื่อนขึ้นมานะครับ ส่วน major ก็คือ 0.5 0.5 หมายความว่าไงครับ หมายความว่า 0 0.5 บวกไปอีก 0.5 ก็เป็น 1 นะครับ 1.5 2 2.5 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับส่วน minor คือ 0.1 หมายความว่าไงครับ minor ก็คือ 0 ถึง 0.5 เนี่ย มันจะมีเส้นเล็กๆ ข้างใน ที่แต่ละเส้นเนี่ยห่างกัน 0.1 ซึ่งเราสามารถให้มันโชว์ได้ก็คือกดไปที่ tick mark นะครับ เราก็กดให้มันนะครับ cross ก็ได้นะครับให้มันเหมือนกับแกนข้างล่างเห็นไหมครับ เราสามารถทำให้กราฟใหญ่ได้ก็คือขยายมันนะครับ เห็นไหมครับ ทำได้หมด นะครับ ความวุ่นวายของ Excel เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าเวลาเราคลิกไปที่แกน x เนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะแก้ได้ตรงนี้ แต่ปรากฏว่ามันแก้ไม่ได้ นะครับ เวลามันจะใส่นะครับชื่อว่าแกน x คืออะไรแกน y คืออะไรเนี่ยเราต้องกลับขึ้นมาข้างบนครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เขียนว่า add chart element นะครับ ก็คือเรากดเข้าไปนะครับแกน นี่คือแกนนะครับว่าแกน x แกน y ซึ่งมีอยู่แล้วมันถูกไว้แล้วนะครับ คราวนี้เรายังไม่มีครับ axis title นะครับ ก็คือชื่อของแกนแต่ละแกน นะครับ primary horizontal นะครับกับ primary vertical ก็คือ primary horizontal เนี่ยก็คือแกน x vertical คือแกน y นะครับ vertical ก็คือแนวตั้ง horizontal ก็คือแนวราบนะครับเราก็มากดตรงนี้ก่อนนะครับแนวราบนะครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นตรงนี้ว่าอะไร ถ้ายังจำได้เมื่อกี้ของเราคือเวลานะครับเราสามารถเขียนว่ามันคือ time นะครับซึ่งหน่วยเป็นวินาที ทุกครั้งอย่าลืมหน่วยเวลาเราใส่ นะครับ อย่าลืมหน่วยนะครับส่วนแกน y นะครับเราก็เหมือนเดิมนะครับก็ไป add ที่ chart นะครับ axis title เราต้องการ add vertical ก็คือขึ้นมาเห็นไหมครับมันจะขึ้นมา แล้วเราก็ใส่ข้อมูลเข้าไป ซึ่งก็คืออะไรครับ velocity นะครับ velocity เมตรต่อวินาที อย่าลืมใส่หน่วยทุกครั้งนะครับ เวลาคุณเขียนกราฟ โอเค นี่คือกราฟระหว่าง ความเร็วกับเวลาเร็วกับเวลาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อนะครับ ถ้าเรายังจำได้ตอนที่เราเรียนเรื่อง ความเร็วนะครับ ในการเคลื่อนที่แนวราบเนี่ยเรารู้ v เนี่ยเท่ากับ u บวกกับ at ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ a เนี่ยคูณกับ t อยู่นะครับ คูณกับ t อยู่ นะครับคูณกับ t อยู่ นะครับกราฟรูปนี้เนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ย v คือ velocity ครับ t คือเวลานะครับ time นะครับ จากที่เรารู้เรื่อง กราฟเส้นตรงนะครับ เรารู้ว่ากราฟเส้นตรงเนี่ยก็คืออะไรครับ y เท่ากับ mx นะครับ m คูณกับ x บวกกับ c นะครับบวกกับ c ซึ่งเรารู้ว่าคืออะไรครับ y คือนะครับ y กับ v คือตัวเดียวกัน นะครับ c กับ u คือตัวเดียวกัน ผมสามารถที่จะเขียนสลับที่ก็ได้นะครับ ถ้าเราบอกว่าเอ้ย เขียนให้มันเหมือนกันสิ ผมก็แค่สลับที่ผลบวกแค่นั้นเอง ผลบวกมันก็สลับที่ได้นะครับ เราก็ใส่เข้ามานะครับ เป็นอย่างนี้ เราจะเห็นว่าเป็นไงครับ มันเหมือนกันครับ แสดงว่าอะไรครับ c ซึ่งคืออะไรครับ c คือจุดตัดแกน y นะครับ c คือจุดตัดแกน y แกน y นะครับ c คือจุดตัดแกน y ขณะที่ m เนี่ยหรือความชันเราเนี่ยนะครับ ความชันเนี่ย นะครับ คืออะไรครับ มันคือเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ a นะครับ คือตัวเดียวกัน เท่ากับ a นะครับ เท่ากับ a ขณะที่จุดตัดแกน y นี่เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ U นะครับเท่ากับ u เราจะเห็นว่าเอ้ยมันนะไม่พอเราก็ขยายมันได้นะขยายมันออกมานะจุดตัดแกน y เนี่ยเท่ากับ u นะครับ c จุดตัดแกน y เท่ากับ u แสดงว่า c ก็คือ u นะครับ m ก็คือ a x ก็คือเวลานะครับตรงนี้นะครับจากกราฟรูปนี้เราต้องการหาความชันของมันนะครับหาความชันของมันคราวนี้วิธีการหาความชันเนี่ยนะครับฟังดีๆเนาะเราก็กดเมาส์ขวานะครับแต่เวลาเรากดเมาส์ขวาเนี่ยกดไปที่จุดข้อมูลครับกดไปอย่างนี้ครับนะกดไปที่จุดข้อมูล เราจะได้นะครับเมนูขึ้นมาลักษณะนี้ สิ่งที่เราต้องทำครับเราจะต้องเขียนว่า add นะครับ trend line โอเคไหมกดเข้าไปครับคราวนี้พอเรา add trend line ปุ๊บเนี่ยมันมีการฟิตข้อมูลนะครับสิ่งที่เรากำลังทำตรงนี้เรียกว่าการฟิตข้อมูลนะครับเราสามารถเพิ่มเป็น exponential นะครับเป็นการฟิตข้อมูลเชิงเส้นนะครับเป็น logarithm ก็ได้นะครับเป็น power ของ polynomial เราเลือก order ได้นะครับเราเลือก power ได้เราเลือก moving average ได้นะครับซึ่งเราไม่ต้องการนะเราจะเห็นว่าสมการของความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับเวลาเนี่ยมันเป็นสมการเส้นตรงเราก็กดที่ linear นะครับ linear นะครับซึ่งเราก็บอกว่าโอเคเส้นตรงเราเนี่ยนะครับข้อมูลเราเนี่ยค่อนข้างดีเนาะมันค่อนข้างเกาะกลุ่มกันอยู่บนเส้นนะครับจริงๆแล้ววิธีการลากเส้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่มี Excel เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องลากคือเราลากเส้นนะครับตรงเนี่ยให้มันเข้าใกล้กับทุกจุดให้มากที่สุดนะครับแต่นี้คอมพิวเตอร์มันทำให้นะครับมันใกล้ทุกจุดให้มากที่สุดอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับคราวนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราทำต่อก็คือเราสามารถให้มันโชว์สมการ display equation on chart ได้ก็คือกดเข้าไปมันก็จะโชว์ว่าสมการของเราเนี่ยคืออะไรคราวนี้เวลาเราเห็นสมการนี้เนี่ยเราต้องระวังนะครับเพราะสมการนี้จริงๆแล้วมันบอกว่า y เท่ากับ 0.3921 x ก็คือคูณกับ x บวกกับ 0.0933 สมการนี้เนี่ยนะครับแกน y คือ velocity นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ Excel เขียนมาตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้มันควรจะเป็น v นะครับไอ้ x ตรงนี้นะครับควรจะเป็น t นะครับเราจะใส่คูณก็ได้นะครับใส่คูณเข้าไปให้มันนะเราแก้ได้เนาะสมการนี้ไม่ใช่เราแก้ไม่ได้นะแต่ตัวที่เราห้ามแก้คืออะไรครับคือไอ้ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้ามันนะครับที่เป็นตัวเลขนะครับตัวนี้ก็คือ v นะครับเท่ากับเราสามารถเพิ่มขนาดมันถ้าเราบอกให้เล็กเกินนะครับเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ๆนะครับอาจารย์แก่แล้วนะครับมองไม่ค่อยเห็นนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะนี่คือสมการครับสมการนี้อธิบายอะไรครับอธิบายเส้นตรงเส้นนี้นะครับคราวนี้จุดสำคัญคืออะไรจุดสำคัญคือว่าตอนนี้อะไรครับความชันคือความเร่งครับนะครับถ้ายังจำได้เนาะ v เท่ากับ u บวก at เนี่ย v คือความเร็วปลาย u คือความเร็วต้นบวกกับ a ซึ่งเป็นความเร่งคูณกับเวลานะครับตรงนี้เนี่ยอะไรคูณกับเวลาครับ 0.3921 แสดงว่าความเร่งของเราคืออะไรครับจากการทดลองครั้งนี้นะครับเรารู้ว่าความเร่งนะครับเท่ากับ นะครับเท่ากับอะไรครับ 0.3921 นะครับหน่วยคืออะไรครับอย่าลืมหน่วยนะครับเมตรต่อวินาทีนะครับยกกำลังสองครับคราวนี้ใน Excel เนี่ยคำว่ายกกำลังสองเนี่ยมันมีทำได้หลายแบบเนาะถ้าเรานะครับถ้าเราอยากลองดูเรากด2ก่อนก็ได้นะครับ คราวนี้มันจะมีปัญหานิดนึงว่านะครับ Excel เนี่ยการทำเลขยกกำลังเนี่ยมันต้องกดเมาส์ขวาเหมือนเดิมนะครับคุณต้อง ทำทึบที่2นะครับกดเมาส์ขวาแล้วไปที่ format cell นะครับแล้วคุณก็ต้องกด superscript นะครับซึ่งก็คือยกกำลัง subscript ก็คือตัวห้อย strike นะครับ through เนี่ยก็คือลากเส้นตัดกลางเลยนะครับซึ่งเราต้องการยกกำลังเราก็กดเข้าไปนะครับมันก็กลายเป็นยกกำลังสอง นะครับนี่คือความเร่งครับคราวนี้ตัวหนึ่งที่เราต้องการก็คือ u ครับ u เนี่ยนะครับก็คือจุดตัดแกน y นะจุดตัดแกน y เราจะเห็นว่าเส้นมันตัดแกน y ไหมครับเส้นมันไม่ตัดแกน y นะครับตรงนี้ คราวนี้ จากสมการตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ให้มาแล้วนะครับว่า u อยู่ไหนนี่คือ u ครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากเราได้ความเร่งแล้วนะครับเรายังได้ u ด้วยนะครับสมการเส้นนั้นบอกอยู่แล้วว่า u คืออะไร u เท่ากับ 0.0933 u เป็นอะไรครับเป็น ความเร็วก็เมตรต่อวินาทีอย่าลืมนะครับทุกครั้งใส่หน่วยหน่วยสำคัญมากนะครับโดยปกติถ้าเกิดผมเป็นคนตรวจนะครับถ้าเกิดใส่หน่วยมาผิดเนี่ยผมหักไปเลย1คะแนน นะเพราะฉะนั้นอย่าพยายามใส่หน่วยผิดนะครับ นี่คือ trend line ที่เราได้มานะครับนี่คือการวิเคราะห์นะครับว่ากราฟรูปนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับทุกครั้งเวลาเราจะเขียนกราฟหรือเราเห็นกราฟนะครับเราต้องรู้ก่อนว่า x คืออะไรนะครับแกน y กับแกน x เนี่ยมันคืออะไรในที่นี้แกน x คือเวลาแกน y คือความเร็วนะครับ แล้วเราถึงจะไปดูข้างในว่าอ๋อกราฟมันมีความสัมพันธ์เป็นเชิงเส้นนะความชันเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้กราฟที่เป็นความสัมพันธ์เชิงเส้นนะครับเป็นไปตามสมการ y เท่ากับ c บวก m คูณกับ x เนี่ย นะครับ เนาะโดยที่ c คือจุดตัดแกน y m คือความชัน นะครับสองตัวนี้คือปริมาณที่สำคัญนะตัวอย่างนี้ผมวาดกราฟความสัมพันธ์เราจะดูนะครับผมเขียนคู่อันดับความสัมพันธ์ระหว่างความเร็ว กับระยะทาง นะครับตรงนี้ที่ผมเขียนอย่างนี้เนี่ยนะครับผมสนใจนะครับผม รู้ว่าไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วกับระยะทางเนี่ยมันอยู่ในรูปของ v ยกกำลังสองนะครับเท่ากับ u ยกกำลังสองบวกกับ2นะครับคูณกับ a คูณกับ s นะครับโดยที่ s ตรงนี้ นะครับเป็นระยะทาง นะครับ a เป็นความเร่ง นะครับ แล้วก็ u เนี่ยเป็นความเร็วต้น นะครับตรงนี้ ทีนี้สังเกตเห็นว่าความเร็วเราเนี่ยเป็นเท่านี้ นะครับไม่ต้องกังวลเนาะตรงนี้นะครับ นัยสำคัญผิดนะครับโอเค โอเคนะครับ ตรงนี้ นี่คือข้อมูลของเรานะครับ ข้อมูลของเรา นะถ้าเราดูความสัมพันธ์นี้ v ยกกำลังสอง u ยกกำลังสองบวกกับ 2a คูณ2คูณ a คูณ s นะตรงนี้เรามีแต่ v ตัวเดียวก็คือความเร็ว นะครับ ตรงนี้ v คือความเร็วปลาย ซึ่งตอนนี้ v ตัวเดียวของเราก็คือตัวนี้ นี่คือความเร็วปลายของเรา โอเคไหมครับ คราวนี้เราต้องการบอกว่า เอ้ย สมการนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถเขียนเป็น y เท่ากับ นะครับ c บวกกับ m คูณกับ x ได้ นะครับ โดยที่อะไรครับ y เท่ากับ v ยกกำลังสองนะครับ ขณะที่ นะครับ c ก็เท่ากับ u ยกกำลังสอง แล้วก็ a นะครับ 2a 2คูณกับ a เท่ากับอะไรครับ2คูณกับ a เท่ากับ c 2คูณกับ a เท่ากับความชันครับ ไม่ใช่เท่ากับ c นะครับ ก็คือ 2a ตัวนี้เป็นความชันนะครับ เพราะว่าแกน x ของเราคือ s นะครับ ก็คือระยะทาง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะพลอตกราฟเนี่ย แกน y เราต้องเป็น v กำลังสอง เพราะฉะนั้นเป็น v เฉยๆตัวเดียวตรงนี้ไม่ได้ครับ เราต้องเปลี่ยนให้เป็น v กำลังสองเราถึงจะพลอตกราฟได้ แล้วบอกว่าโอเคตรงนี้จะเป็นความเร็ว นะครับ ยกกำลังสองครับ ยกกำลังสองซะ นะครับ ตรงนี้พอเขียนนี้เสร็จปุ๊บเราก็อย่าลืมนะครับ เราต้องใส่หน่วยด้วยว่าหน่วยคืออะไรครับ เมตรต่อวินาที นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองด้วยเหมือนกัน โอเคไหมครับ ไม่ใช่เป็นแค่เมตรกับต่อวินาทีเฉยๆ ตอนนี้มันยกกำลังสองแล้วนะครับ ตอนนี้วิธีการใส่สมการนะครับ เรากดเท่ากับ เราไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขนะครับ มันทำให้เองอัตโนมัตินะครับ ก็คือเท่ากับ เราต้องการเอาอะไรยกกำลังสองครับ เราต้องการเอาความเร็วก็คือ 0.9 นะครับ ยกกำลังสองนะครับ เรากด enter นะมันก็ออกมาเลย คราวนี้พอมันออกมาตัวแรก เนื่องจากว่าทั้งแถวเนี่ยเราจะต้องทำเหมือนกันหมด นะครับ เราก็กดไปที่ตัวนี้ตัวเดียว แล้วเราก็เห็นไหมครับ เห็นขอบมันเนาะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆเป็นจุดอยู่ เราจะดึงมันลงมา จนถึงข้างล่าง นี่คือมันยกกำลังสองให้เราเสร็จแล้ว นะครับ เราไม่ต้องไปกดเครื่องคิดเลขทุกตัว มันทำให้เองอัตโนมัติ เราสามารถ เปลี่ยนเป็นบวกลบคูณหารก็ได้ เท่ากับไอ้นี้ บวก อันนี้ ก็ได้นะครับ กด enter นะครับทำได้หมดนะครับ อยู่ที่เรา นะครับ เราสามารถใส่สมการได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กราฟก่อนนะครับ พอเราได้ความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่เราต้องการเขียนกราฟก็คือ2ตัวนี้ ถูกไหมครับ เพราะนี่คือ s แถวนี้คือ s แถวนี้คือ v กำลังสอง ซึ่ง s ก็คือตัวนี้ นะครับ s ก็คือตัวนี้ v ก็คือตัวนี้กำลังสองตัวนี้นะครับ เพราะเราต้องการ2อันนี้นะครับ มาเขียนกราฟ แล้วก็ insert นะครับเราก็กด xy scatter เหมือนเดิมนะครับนี่คือกราฟที่เราได้มา เราจะเห็นว่ากราฟตอนนี้ของเราเป็นเส้นตรงแล้วนะครับเพราะอะไรครับเพราะมันคือการสมการเส้นตรงเห็นไหมครับ เราก็ได้มานะครับเราสามารถเปลี่ยน chart title ก็ได้แล้วแต่เราเนาะอันนี้ผมไม่เปลี่ยนแล้วนะครับแต่สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนก็คือแกน x แกน y นะครับซึ่งเราก็บอกว่าไป add chart element ครับ axis title นะครับใส่ทั้ง primary นะครับ primary แล้วก็ใส่ทั้งนะครับ primary horizontal กับ primary vertical นะครับ ใส่ให้หมด นะครับ นะอันนี้ก็ลบทิ้งซะ chart title ไม่ต้องใช้หรอก นะครับ แค่นี้คืออะไรครับ อย่าลืมเนาะเราต้องเขียนทุกครั้งนะครับนี่คือระยะทางครับ ห้ามไม่เขียนนะครับ ไม่งั้นเราไม่รู้ว่าเราเขียนกราฟอะไรอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมั่วเองนะครับตรงนี้ ถ้าเราไม่เขียนนะครับคนที่เดือดร้อนก็เรานั่นแหละครับ นะครับแกน นี้เราก็เขียนเป็นนะครับ v นะครับยกกำลังสองนะครับเราก็ใส่วงเล็บเข้าไปเมตรต่อวินาทีทั้งหมดยกกำลังสองด้วยนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ โอเค แบบนี้คือกราฟของเรา คราวนี้สิ่งที่เราทำต่อก็คือเราต้องการลาก trend line นะครับก็คือ trend line ก็คืออย่าลืมเอานะครับเอาลูกศรนะครับไปอยู่ที่ข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งจุดข้อมูลใดบนกราฟนะครับกดเข้าไปกดเมาส์ขวาครับ แล้วเราก็เขียนว่านะครับเราต้องการ trend line นะครับกดเข้าไปที่จุดนี้นะครับ มันจะต้องมี add trend line ขึ้นมาถ้าไม่มีแสดงว่าคุณต้องกดใหม่ นะเมื่อกี้ผมกดพลาดไปแล้วไม่มีนะครับได้กราฟขึ้นมานะครับเราได้กราฟเป็นเส้นตรงครับผมไม่ไปสนใจอย่างอื่น เห็นไหมครับเสร็จแล้วสิ่งที่ผมต้องการต่อมาผมต้องการ ให้มันแสดงสมการที่อยู่ข้างบนตรงนี้ออกมา สมการนี้นะครับ ตัวเล็กไปนะครับทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับทำให้มันเติบขึ้นตึ๊ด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 นะครับเหมือนเดิมเนาะเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น v ครับ v ยกกำลังสองครับอย่าลืมนะครับยกกำลังสอง อย่าใช้ y เฉยๆนะครับตรงนี้ก็กลายเป็นนะครับ คูณกับอะไรครับคูณกับ s นะครับคูณกับ s นะครับ อ้าวคราวนี้เราได้สมการมาแล้ว นับสมการนี้สำคัญมาก นับสมการนี้เนี่ยเราบอกว่าตรงนี้อาจจะเป็นยกกำลังสองได้ไหม กดเข้าไป format edit ไม่ได้นะครับตรงนี้ โอเคไม่เป็นไรเราให้เป็น v ยกกำลังสองคราวนี้สิ่งที่สำคัญก็คือ สมการนี้ นะครับความชันคืออะไรครับความชัน m คือ 2a เพราะฉะนั้น a คืออะไรครับ a คือความเร่ง เพราะฉะนั้นจากความชันคือตัวนี้ครับ 0.823 เพราะฉะนั้นเราหาความเร่งได้เราบอกว่าโอเคเราต้องการหาความชัน ความชัน ความเร่งสิความเร่งนะครับเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ อะไรครับความชันคือ 0.823 นะครับหารด้วยอะไรครับ มันคูณ2อยู่เนาะ2คูณ a เพราะฉะนั้นเนี่ย a ก็คือความชันหาร2ความเร่งก็คือ a นี่คือความชันนะครับส่วนนี้คือความชันเพราะผมต้องหารด้วยอะไรครับหารที่2นะครับนี่คือความชันที่ผมได้ออกมาความชันผมอย่าลืมนะครับมีหน่วยเป็นอะไรครับเมตรต่อวินาที ยกกำลังสองนะครับนี่คือหน่วยของความเร่งของเรา นะครับ โอเคไหมอันนี้ความชันเนี่ยนะครับหรือไอ้ความเร่งของเราเนี่ยก็คือแกน y หารด้วยแกน x นะครับ ตอนนี้ตัวหนึ่งก็คือ เราหาความเร็วต้นได้ไหมความเร็วต้น ความเร็วต้นความเร็วต้นคืออะไรครับ ต้นก็คือ c เท่ากับ u กำลังสองเพราะฉะนั้น u เนี่ยความเร็วต้นเท่ากับรากที่2ของ c นะครับโดยที่ c ของเราตรงนี้เนี่ยนะครับบังเอิญมันไปติดลบ นะครับซึ่งตรงนี้นะครับน่าจะเกิดจากความผิดพลาดของนะครับ ของข้อมูลที่เราวัด นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย square root หรือรากที่2ของค่าติดลบเนี่ย มันก็คือค่านะครับได้เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับหรือ complex number ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วถ้าเราดูให้ดีเนี่ย 0.0073 เนี่ยมันก็ประมาณ0นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความเร็วต้นเราเนี่ยมีค่าก็ประมาณ0เขียนไหมครับ มันเป็นค่า complex number ไม่ได้เนาะเป็นจำนวนเชิงซ้อนไม่ได้นะครับคราวนี้นี่คือภาพรวมคร่าวๆของการใช้ Excel ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับหวังว่านักเรียนคงสามารถใช้มัน นะครับให้เกิดประโยชน์นะครับซึ่งเราต้องใช้มันอยู่แล้วในการ ทำงานส่ง นะครับหรือถ้าบางคนเนี่ยถนัด Google Sheet ก็ใช้ได้นะครับ Google Sheet ก็ใช้ลักษณะเดียวกัน นะครับแต่จะใช้ยากกว่า Excel นิดนึง นะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ Excel ดีกว่า นะครับ ก็ขอให้นักเรียนโชคดีนะครับสามารถใช้ Excel ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ